สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มเราก็จะมาทำเมนูซุปเปอร์ตีนไก่นะคะ อย่างแรกเราก็ต้องไปซื้อตีนไก่ที่ตลาดนะคะ ครึ่งกิโลห้าสิบบาทนะคะ หลังจากที่เราทำการจ่ายตังค์เป็นที่เรียบร้อยนะคะ เราก็จะเดินไปหาซื้อผักกันค่ะ
いいねを押しても
เราก็ทำการเดินมาถึงร้านผักนะคะ แล้วก็มาเลือกดูผักที่เราต้องใช้ในการทำอาหารในรอบนี้นะคะ หนึ่งเลยคือผักต้องดูผักที่มันไม่ช้ำนะคะ เพื่อความสดใหม่ด้วย
選ぶように身にまとった。
เราก็ได้ผักมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เราได้ต้นหอมผักชีและพริกแดงนะคะ ทั้งหมด สี่สิบบาท ต่อไปเราก็จะไปตามหามะเขือเทศกันนะคะ ได้มะเขือเทศมาแล้วค่ะ ถุงละยี่สิบบาทนะคะ แล้วก็จะไปจ่ายเงินกันเลยค่ะขออนุญาตวาร์ปกลับบ้านนะคะ ตั้งหม้อแล้วใส่น้ำลงไปให้พอดีนะคะ ระหว่างรอน้ำเดือดเราก็จะมาจัดการกับตีนไก่ของเราได้เลยค่ะ แล้วก็ทำการแช่ทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เราก็จะมาจัดเตรียมกับวัตถุดิบอื่นๆรอได้เลยนะคะ หั่นข่าตะไคร้ใบมะกรูดและมะนาวนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาจัดการกับมะเขือเทศนะคะ หั่นให้พอดีคำนะคะ กินแล้วผิวพรรณสวยนะคะ มะเขือเทศเนี่ย ต่อไปนะคะ เราก็มาจัดการกับต้นหอมผักชีของเราได้เลยค่ะ
いいねを押してもらうためのおしゃれじゃない。今日を自分らしくご機嫌に過ごしたい。撮ること会うこと日々の小さな幸せ。一つ二つ選ぶように身にまとっ
ต่อไปนะคะก็ทำการหั่นพริกนะคะ
た。エスエヌエスのおかげで幸せの種を得る。
แล้วก็ทำการทุบกระเทียมนะคะ
エスエヌエスのせいで言葉の時に触れる。
พริกกับกระเทียมจะทำให้ซุปเปอร์ตีนไก่ของเราอร่อยขึ้นและและมีรสชาติจัดจ้านขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาจัดการกับเล็บมือนางนะคะ เพราะว่าทางร้านไม่ได้นำเล็บมือนางออกให้เรานะคะ เราก็ต้องนำออกเองนะคะ ระวังมีดกันด้วยนะคะ ใช้มีดอย่างระมัดระวังนะคะ ตอนนี้น้ำที่เราตั้งเอาไว้ก็เดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่คนอร์ลงไปได้เลยค่ะ เราก็จะนำข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงหม้อนะคะ เพื่อดับกลิ่นคาวของไก่นะคะ พอน้ำเดือดได้ที่นะคะ ก็นำตีนไก่ของเราลงไปได้เลยค่ะ ถ้าน้ำไม่เดือดตีนไก่จะคาวนะคะ แล้วก็ลูกชิ้นของแม่ค่ะ แอบแม่มาใส่อย่าบอกแม่นะ
小さな幸せ
ต่อไปคือขั้นตอนการปรุงนะคะ ชอบแบบไหนใส่แบบนั้นได้เลยนะคะ เราก็จะนำพริกกับกระเทียมลงไปนะคะ
おかげで幸せの種を得る。
ตามด้วยน้ำตาล
言葉のトゲに触れる。
ต่อไปนะคะก็คือผงนัวนะคะ ตามมาด้วยรสดีค่ะ แล้วก็น้ำปลานะคะ อย่าใส่เยอะนะคะทุกคนเดี๋ยวมันจะเค็มนะ ต่อไปก็เอามะนาวที่หั่นบีบลงไปค่ะ ขั้นตอนสำคัญนะคะนี้คือการชิม แล้วก็จะให้นายบัลลังก์เป็นคนชิมนะคะ นายบัลลังก์บอกอร่อยมากค่ะ ก็ลองไม่อร่อยดูสิ ต่อไปเราก็จะเอามะเขือเทศลงไปนะคะ ตามด้วยผักต้นหอมผักชีที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็รอให้มันเดือดอีกรอบนึงค่ะ ทุกอย่างสุกได้ที่แล้วค่ะทุกคน น่ากินไหมคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เราก็จะมาสรุปการทำซุปเปอร์ตีนไก่ของเรานะคะ ว่าเราทำทั้งหมดไปกี่บาท ตีนไก่ ห้าสิบ บาทค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูด ยี่สิบ บาท ต้นหอมผักชี ยี่สิบ บาท พริกกระเทียม ยี่สิบ บาท มะนาว สิบ บาท มะเขือเทศ ยี่สิบ บาท คนอร์ เจ็ด บาท รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาท ขอบคุณค่ะ